ຢ່າໃຫ້ລະຕາມນີ້.
ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ໝົດທຸກຄົນ. ເບິ່ງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ເລື່ອງເລົ່າອັນນີ້. ອອໂຕ້ກິນເຂົ້າກັບປີ້ງປາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ປີ້ງປາດຸກ. ຊື້ປາດຸກມາປີ້ງ ນ້ອງບອນນະຖ້າກິນປີ້ງຊີ້ນ ແມ່ຍັງປີ້ງຊີ້ນຢູ່ເດີ້ບອນເດີ້. ວ່າຊິກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວຊິເອົາເພິ່ນໄປສົ່ງ ພັດຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ບາງທີກໍຢາກພາເພິ່ນໄປຫຼິ້ນບຸນອັນທາດອີງຮັງແນ່ ພັດອັນບ່າວອ້າຍເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນ ນ້ອງເຂີຍເພິ່ນນະຊິພາໄປວ່າ ເພິ່ນນະມີລົດໃຫຍ່ ຂີ່ລົດໃຫຍ່ໄປນຳນ້ອງເຂີຍເພິ່ນ ແຕ່ວ່າພັງເບິ່ງຕອນແລງ 5-6 ໂມງພີ່ນ້ອງ 5-6 ໂມງແລງ. ໂອ້ ບໍ່ເຕ້ປ້ອນເຂົ້າລູກພີ່ນ້ອງ.
ກິນກາເຟສັ່ງ ອັນນີ້ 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 ຢ່າໃຫ້ປ້ອນ ໃຫ້ຕາມມື້ນີ້ ຢ່າກິນ.
ນຸ່ງສົ້ງໃຫ້ລູກນະ.
ທາງກະຖ່າຍໜ້ອຍ ທາງກະ
ໂອ້ ກໍມາປີ້ງຊີ້ນກິນ ປີ້ງເອັນພີ່ນ້ອງ ຊີ້ນຕິດເອັນນະ ປີ້ງເອົາເນາະ ແລ້ວກໍມີຕົ້ມເອັນນຳແນ່ພີ່ນ້ອງ. ທາງນີ້ກິນເຂົ້າ. ມື້ອື່ນປ້າເພິ່ນກໍມາພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນປ້າລຸງເພິ່ນກໍມາແລ້ວ.
ນອນແລ້ວ.
ແມ່ຈົ່ງໃຫ້ລູກເນາະ. ນີ້ໃສ່ຈານ ເອົາຈານໄປລະວັງໃສ່ຈານເຂົ້າ ເຂົ້າໄປໃສ່ຈານເດີ້. ເຕັມກ່ອງ. ໜ້າກໍຍັງບໍ່ຢາກຢູ່ພີ່ນ້ອງເດີ້.
ມາ ມາ ກິນຊິ ກິນຊິ.
ຂໍກິນລູກ ຂໍກິນ.
เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยของลุงคำและเจ้าสิงแสเท่านั้นนะครับ มีเรื่องราวที่สนุกและน่าตื่นเต้นรออยู่ในตอนต่อไปของลุงคำ ในการออกผจญภัยเพื่อไปตามหาไข่ในทั้งสี่ทิศ ฝากทุกคนช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะครับ หากมีข้ มูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ย ผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือน หรือจะส่งเป็น Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับ คลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ຍັງປີ້ງຢູ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ປີ້ງຍັງ ມັນປີ້ງຫຼາຍເຕີບ.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ริมฝั่งแม่น้ำโขง มีชายหนุ่มชื่อสิน
ອອກສຽງນ້ອງເລີຍ.
บ้านริมน้ำ สินเป็นชายหนุ่มรูปงามและจิตใจดี
มาก
เขามักจะออกไปดำน้ำแทงปลาในแม่น้ำโขงอยู่เป็นประจำ มีอยู่วันหนึ่งครับ ซึ่งเป็นคืนเดือนเพ็ญ สินได้ไปนั่งซุ่มรอหาปลาอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง จู่ๆเขาก็เห็นแสงวาบสีเขียวอยู่ใต้น้ำตรงหน้าเขาพอดี สินจึงปาฉมวกของเขาลงไปในน้ำ ปรากฏว่ามันไปโดนกับบางสิ่งเข้า สิ่งนั้นเนี่ยมีแรงมหาศาลเลยนะ
กินງົວບໍ່ໄດ້ ກິນປາ.
ของสินจมลงไปในน้ำ และไม่นานนักก็เกิดคลื่นน้ำขนาดใหญ่ซัดขึ้นมาจากแม่น้ำโขง กระแทกร่างของสินจนตกลงไปในแม่น้ำโขงทันที ตอนนั้นเองล่ะครับ สินได้เห็นพญานาคที่กำลังโกรธจัดอยู่ใต้น้ำ เนื่องจากสินเนี่ยได้ปาฉมวกของเขาไปปักอยู่ที่หัวของพญานาคพอดี ก่อนที่สินจะหมดสติไปเพราะความตกใจกลัว แต่พอพญานาคเห็นว่าสินกำลังจะจมน้ำตาย พญานาคตัวนั้นกลับช่วยสินขึ้นมาส่งที่ฝั่ง และคืนสติให้กับสินด้วย เมื่อสินลืมตาขึ้น สิ่งแรกที่เขาได้เห็นก็คือสาวงามหนึ่งคน เธอมีนามว่าเนตรนาคี เป็นนาคีสาวที่แอบขึ้นมาจากเมืองบาดาล เพื่อมาเล่นน้ำอาบแสงจันทร์ในแดนมนุษย์ สินรู้สึกขอบคุณเนตรนาคีมากๆ ที่ช่วยเขาเอาไว้ พร้อมกับขอโทษที่ปาฉมวกไปโดนหัวของเธอ นาคีสาวเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นอะไร นับตั้งแต่วันนั้นแหละครับ ทั้งสองเนี่ยก็มักจะแอบมาพบกันอยู่เป็นประจำในทุกๆคืนวันเพ็ญ สินและเนตรนาคีเนี่ยเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นทีละนิด จนในที่สุดทั้งสองก็ตกหลุมรักกันครับ ทั้งสองเนี่ยรู้ดีนะครับว่าความรักของพวกเขามันเป็นไปไม่ได้ เพราะเนตรนาคีเป็นนาค สินเองก็เป็นมนุษย์ ถ้าหากพวกเขาอยู่ด้วยกันที่โลกมนุษย์ เนตรนาคีก็จะต้องถูกเนรเทศออกจากเมืองบาดาล และถ้าหากเนตรนาคีไม่ได้กลับไปที่เมืองบาดาลนานเกิน1วัน ร่างของเธอก็จะค่อยๆกลายเป็นหิน สินจึงตัดสินใจ
เอาคนไปเลยครับ
พ่อและแม่ของเขาว่า เขาจะขอไปอยู่กับเนตรนาคีที่เมืองบาดาล โดยสินเนี่ยได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อและแม่ฟัง บอกว่าเขาเนี่ยได้พบรักกับพญานาคในแม่น้ำโขง แต่พ่อและแม่ของสินก็ไม่เชื่อนะครับ
อันนี้ลูก นี่พ่อให้อันนี้หลายๆ นี่
อีกรอบ สินจึงตัดสินใจ
แก้ออก
พ่อและแม่ของตน
หนึ่ง
เนตรนาคีที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง แล้วลงไปอยู่กับเนตรนาคีที่โลกใต้บาดาลครับ เนตรนาคีเนี่ยพาสินไปอยู่ในถ้ำของเธอ
เครื่องเอา
ซึ่งถ้ำของพวกนาคนั้นนะครับในสายตาของมนุษย์
มันจะเป็นคน ได้ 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 ได้
เพียงแค่โพรง
อยากกินนมบ่ลูก มาสิออก ฮ้อน ฮ้อน
ความจริงแล้วมัน
นอนแล้ว คือวิธีการ
จะบอก
ทั้งคู่อยู่กินร่วมกันอย่างมีความสุขในโลกใต้บาดาล
ไปนอน ก็ตื่นแต่เช้าเช้า
กันแบบหลบๆซ่อนๆก็ตาม
เจ้าก็จับไปเสื้อแขนยาวเด้อ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ
ตะ นี่ นี่ ได้ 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 ได้
เรียนรู้เกี่ยวกับโลกใต้บา
ตึ้ม ตึ้ม เออ
พญานาค
กิน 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 กินก่อน นี่
เนตรนาคีเหล่าพญานาคเนี่ยจะต้องขึ้นมาจากเมืองบาดาล เพื่ออาบแสงจันทร์กลางแม่น้ำโขง คืนนั้นเองนะครับ พ่อและแม่ของสินได้สร้างเรือไฟมาลอยถวายบูชาพญานาค เนื่องจากพวกเขาเนี่ยตามหาสินจนทั่วแต่ก็ยังไม่เจอ ก็เลยคิดว่าสินเนี่ยคงจะหนีไปอยู่กับพญานาคจริงๆ เหมือนกับที่เขาเคยมาขอเอาไว้ แม้ว่าพ่อกับแม่ของสินเนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อว่าพญานาคเนี่ยมีจริง แต่พวกเขาก็อธิษฐานขอกับพญานาคราชผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองบาดาลว่า หากลูกชายของตนอยู่ที่เมืองบาดาลจริงๆ ขอให้ท่านพญานาคเนี่ยส่งคืนกลับมาด้วยเถิด ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เองนะครับ ทำให้พญานาคราชได้ทราบความจริงว่า เนตรนาคีได้แอบพาสินลงมาอยู่ด้วยกันที่เมืองบาดาล ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม พญานาคราชจึงใช้อำนาจที่ม ส่งตัวสิงห์กลับขึ้นมาที่เมืองมนุษย์ทันที พร้อมกับสั่งห้ามไม่ให้เนตรนาคีเนี่ยกลับขึ้นมาที่โลกมนุษย์อีกเด็ดขาด ถ้าหากฝ่าฝืนแล้วก็เนตรนาคีจะไม่สามารถกลับลง
ไปหาย่ามื้อนี้ ยังบ่ได้ไปเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นเช่นนั้น
คืออ้นเว้าหั้นแหละ
กลายเป็นหิน
บางทีอันน้องเขยบ่าวอ้ายเพิ่นได้ไปบุญธาตุ ธาตุอิงฮัง
ตนเองเนี่ยนอน
ไปบุญธาตุอิงฮังพี่น้อง
เขาพยายามที่จะดำน้ำกลับลงไปหาเนตรนาคี แต่ก็ไม่พบอะไรเลย นอกจากฝูงปลากับผืนทรายใต้แม่น้ำโขงเท่านั้น สิงห์พยายามเรียกให้เนตรนาคีขึ้นมาหา แต่มันก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา กระทั่งถึงรุ่งเช้า สิงห์ก็พยายามออกตามหาคนที่จะสามารถช่วยให้เขาเนี่ยกลับไปที่เมืองบาดาลได้ แต่ไม่ว่าสิงห์
เอาพี่น้อง คลิปนี้จะได้ลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ให้ใครฟังก็ตาม ก็ไม่มีใครเชื่อเขาเลยสักคน กระทั่งสิงห์ได้ไปพบกับหมองูเฒ่าคนหนึ่งที่กำลังเดินขายยา